เมียบีมกวีเฮเลย ลูกแฝดให้โชค หลังหยิบหวยหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม ออยภรรยาของบีมกวีโพสต์ภาพน้องพีลูกชายฝาแฝดถือลอตเตอรี่ชุด5ใบ หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ออก ได้เฮอีกงวดแล้ว น้องแฝดให้โชคอีกงวดแล้ว พร้อมแคปชั่นว่า เจ้าแฝดเลือกให้หมามีหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม ได้เรื่องเหมือนกันนะ งวดนี้หมามีจะเชิดเชิดหน่อย โดยงวดนี้ถูกเลขท้าย2ตัว5ใบเบาๆ บัวสโรชา น้องสาวบีมถึงกับแซวว่า ไม่บอกเลขโกบ้างเลย ขณะที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ยกเป็นเจ้าพ่อแล้วอาทิ เจ้าพ่อพับพี่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า หูย ผ้าเจ็ดสีต้องมาแล้วนะหมามี คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า พับพี่สุดยอดไปเลย เฮงๆค่ะหมามีเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ